FJY, FJY Wheel Shop, J Wheel, VA Series, VA052, FJY Wheel Shop.
ใหญ่โตฮะโอ้โหบอกเลยว่า มาในรูปทรงนี้โดนใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ กับรถยนต์ไฟฟ้า EV นะครับ BYD sealion 7 โอ้โหบอกเลยว่า เห็นในรูปนะเห็นแต่ในการ present จากทาง BYD มานะครับรีวิวกันมาไม่เห็นตัวจริงครับวันนี้เห็นตัวจริงแล้วที่เราฮะลูกค้านัดมาเปลี่ยนล้อโอ้โหฮะกับ BYD sealion 7 รูปโฉมสปอร์ตดูดุดันนะฮะมาในสีดำวันนี้นะฮะกับสเปคล้อเดิมๆมาขอบ 20ดูเบรกครับ บอกเลยว่ายืนดูนี่น้ำลายหกฮะเบรกเบิ่มตัวนี้เป็น SEALION7 Performance นะครับโอ้โห ยางมาเป็นมิชลิน Pilot Sport EV นี่ฮะมาดูใกล้ๆเลยดีกว่านี่ Pilot Sport EV นะครับเป็นยางสำหรับ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับนี่นะออกแบบมิชลินออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าตรงโจทย์ตรงรุ่นแน่นอนนะครับนี่ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับยางมาในไซส์245 45 20นะครับนี่ดูได้นะครับมิชลินนี่ฮะไซส์ยางเขา245 45 20นะครับล้อเป็นไซส์ขอบ20 PCD รุ่นนี้นะฮะเป็น PCD 5 รูนะครับ120นะครับสำหรับคนที่กำลังหาล้อหาแบบเผื่อจะออกรถรุ่นนี้นะครับก็จะได้รู้สเปคกันนะครับว่าล้อรุ่นนี้ใส่สเปคอะไรนะครับนี่นะเดี๋ยวเราจัดให้เป็นสเปค9นิ้วนะครับออฟเซ็ตบวก38นะครับเป็นล้อจาก ของเราทั้งใจอยู่แล้วล้อ VAGEWHEEL ตัวใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าก่อนใครแน่นอนนะกับ VAGEWHEEL ลายใหม่ VA 052 ล้อ Flow Forming ที่เจาะก้านทะลุได้เหมือนล้อฟอร์ดโอ้โหและก้านดีไซน์นี่สวยได้ไงเดี๋ยวติดตามชมกันกับคันนี้นะก็นี่เดี๋ยวพาดูรอบรถก่อนนะฮะนี่นะฮะ BYD ดีไซน์โอ้โหเป็นรถสีดำนี่ฮะดำเงาเงาแบบนี้แต่ว่ารูปโฉมเนี่ยดูใหญ่นะครับดู OR ดูสปอร์ตไฟหน้าดูฮะนี่มีไฟ LED ฮะ หล่อๆเลยมีโลโก้ BYD นะครับ มองทีแรกนึกว่าค่ายสปอร์ตหรูรถซุปเปอร์คาร์ ใช่มองไกลๆใช่เลยยิ่งมองท้ายยิ่งใช่เลยแต่โลโก้เป็น BYD ก็หล่อนะ หล่อไหมตะกล้อง รุ่นนี้นะโอ้โหบอกดิดูดิ ดูความกว้างใหญ่ใหญ่โตใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวยิ่งใส่ล้อยิ่งหล่อแน่นอนเพราะทำไมต้องใส่ล้อรถใหม่ๆมาทำไมต้องใส่ล้อดูครับนี่ มันหุบนะครับล้อเดิมมันหุบเห็นไหม ใส่แล้วมันดูไม่อลังการเดี๋ยวเราใส่ล้อ เวก หล่อๆนะครับเต็มซุ้มแล้วก็ได้โชว์เบรกด้วยนะในสไตล์ก้านที่แบบห่างๆโชว์เบรกใหญ่ๆแบบนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวนี้ล้อ ยางเดิมนะครับคันนี้เดี๋ยวขอล้อเดิมๆกันเลยเดี๋ยวช่วงล่างแล้วค่อยมาต่อกันค่อยๆวิจัยกันไปนะครับกับ Byd sealion7 Performance เดี๋ยวคันนี้จะหล่อแค่ไหนติดตามชมกับฟ้าเจริญยางยนต์รับรองจบแจ่มที่เรา เบาที่สุด เดี๋ยวรอสักครู่กับรถตัวนี้ Byd sealion7 สักครู่เดียวครับผม ใหญ่จริงๆชอบอ่ะดูหรูอ่ะ โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวลองหน่อย บุญตูดบุญตูด <laughs> มาตามมาดูกัน
VA052 FJY Wheel Shop. FJY Wheel Shop.
เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้บอกเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่ามาใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือล้อแม็กครับล้อแม็กต้องเลือกที่มีคุณภาพบอกเลยว่าของเราคุณภาพล้วนๆนะฮะตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย VAGEWHEEL ตามที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับตัวนี้เป็นล้อรหัสที่ชื่อว่า VA052 นะครับเป็นล้อ Flow Forming ลักษณะจุดเด่นเขาคือล้อตัวนี้เป็นล้อเจาะก้านทะลุครับนี่มาดูใกล้ๆได้เลยนะครับเป็นกิมมิคมาจากล้อฟอร์ดนั่นเองนะครับตัวนี้มีการเจาะทะลุด้านนี้นะฮะดูฮะดูก้านนะครับเห็นไหมจะมีความเรียวบางนะครับ เป็นแบรนด์แรกบอกเลยว่าแล้วตอนนี้ก็เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่เป็นล้อ flow forming แล้วมีการเจาะทะลุก้านแบบนี้นะฮะบอกเลยว่า มันไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวมันไม่ได้แค่เพียวอย่างเดียวนะครับมันบ่งบอกถึง ความแข็งแรงของล้อครับวัสดุอย่างดีเกรดพรีเมียมนะครับที่โรงงานได้คัดสรรมาทำสำหรับรถลูกค้านะครับตัวนี้เป็นสเปค5รู120สเปคกว้าง9นิ้วในออฟเซ็ต38ขอบ20นิ้วนะฮะยางนะครับเราใส่ยางเดิมได้มายางมาดีอยู่แล้วเป็นมิชลิน Pilot Sport EV ตรงรุ่นรถ EV นะฮะเป็นมิชลิน245 45 20 สเปค9นิ้วบอกเลยว่าหล่อแน่นอนตัวนี้มีเซ็นเซอร์วัดลมยางติดมากับรถนะครับบอกว่าเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยถอดนะครับก็ เซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะครับ บางคนอาจจะไปถอดโดนเซ็นเซอร์หักได้ ก็ควรระวังในการย้ายเซ็นเซอร์นะครับ ชุบลมเราก็ใส่ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เดิมมาต่อใช้งานได้ปกติ เพราะทีมเราทำพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะคุณภาพบอกเลยว่า พร้อมเสมอ พร้อมสำหรับดูแลรถลูกค้า เดี๋ยวติดตามชมกับ SEALION7 คันนี้ BYD ป้ายแดงๆเพิ่งมาใหม่ ใส่ล้อตัวนี้ไปแล้วจะสวยขนาดไหน เป็นล้อดำเงา gloss black แบบนี้กับรถโทนดำเงาแบบนี้ บอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการคุมโทนดุดุมากแล้ว คันนี้ performance เบรกใหญ่สีแดง ตัดกับรถดำล้อดำแน่นอน บอกเลยสเต็ปนี้เฟี้ยวฟ้าวนะครับ เดี๋ยวเรามี test น้ำหนักให้ดูด้วยระหว่างล้อใหม่นะครับ กับล้อเดิมติดรถมาว่าน้ำหนักจะเบาขึ้นเท่าไหร่ performance จะดีขึ้นขนาดไหน ติดตามชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปต่อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราฟ้าเจริญยางยนต์ จบรอแน่นอนสักครู่เดียวครับผม โหมาดูกันใกล้ๆนะครับ ยางที่ติดรถมานะครับ BYD sealion7 นะฮะโอ้โห แบบพรีเมียมสุดๆนะกับมิชลินนี่ฮะ245 45 20โอ้โห มิชลินได้ออกแบบยางได้สวยนี่เป็นกำมะหยี่เลยเนี่ย ยังรอ โอ้โหสเปคนะครับนี่ 103 V นะครับรหัสความเร็วได้นะครับ แล้วก็ บรรทุกได้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น Max Load ที่ 875 กิโลกรัมต่อหนึ่งเส้นนะครับรับน้ำหนักก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวซับเสียงนะ นี่เห็นไหมฮะเขาจะมีบอกนะฮะนี่นะครับซับเสียงยังไงครับนี่ตัวซับเสียงอยู่ด้านในมีฟองน้ำเห็นไหมฮะ นี่บางคนบอกใครเอาฟองน้ำมาแปะไว้ว่าด้านใน นี่ครับตัวนี้ทำหน้าที่เก็บเสียงนะครับสำหรับรถ ยานยนต์ไฟฟ้า EV ที่มีความเงียบในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เงียบเข้าไปอีกนะครับ treadwear 320 นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เฟี้ยวแน่นอนกับมิชลินนะครับ ยางดีมีคุณภาพได้ยางดีมาใส่ล้อได้ดี รับรองจบแน่นอนดูลายดอกยางหน่อย นี่ โอ้โห เกาะถนน Pilot Sport EV โคตรหล่ออ่ะ ชมกันครับ
FJY Wheel Shop.
FJY Wheel Shop.
เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำหนักของล้อเดิมกันหน่อยนะฮะกับ SEALION7 นะครับมาเดิมๆนี่ลายเดิมๆก็เป็นแบบนี้ขอบ20นะครับสเปคแบบนี้นะฮะนี่โอ้โห บอกเลยว่าหน้าเต็มๆแบบนี้ ดูนะฮะน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักตัวเท่าไหร่ฮะใกล้ๆเลย 16.78 โอ้โหค่อนข้างหนักนะครับ 16.78 นะครับอ่ะ โอ้โหหลังยอกอ่ะเดี๋ยวมาดูล้อตัว VA 051 ของเรานะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ โอ้ มาดูใกล้ๆกันเลยดินี่ผมยังไม่ได้ชั่งเลยนะเร็วๆ โอ้โห หลอกนี่ น้ำหนักชั่งแล้ววันนี้นะครับนี่อ่ะเบาๆเลยนะนี่เร็วๆเลยกิโลศูนย์มากศูนย์มากเนี่ยมาดูใกล้ๆนี่ดูที่ตาชั่งดูที่ตาชั่ง นี่นะอ่ะ ไปดูกัน หนักเท่าไหร่ ไปดูกันหนักเท่าไหร่ นะโอ้โห 10.3 กับ 16 จุดเท่าไหร่7หายไป6 โลกว่าๆมีผลแน่นอนกับการขับขี่นะครับ กับล้อ Flow Forming น้ำหนักเบาจากค่าย VAGEWHEEL นะฮะเปลี่ยนเป็นล้อจากล้อเดิมตัวนี้ SEALION7 โอ้โหบอกเลยว่าน้ำหนักเบาแน่นอนตัวนี้เป็นตัว Performance นะเบรกมาดิ เบรกมายังใหญ่อะบอกเลยนี่ใส่กับล้อโชว์ก้านบางๆแบบนี้นะฮะเบรกโตๆแบบนี้โคตรหล่อ performance ขับตัวนี้เป็นตัวขับ4นะ แต่ผมเห็นพี่เขาขับมาคนเดียวนะเมื่อกี้เขาไม่ได้มา4คนนะมาคนเดียวขับคนเดียวแล้วบอกขับ4ขับเคลื่อน4ล้อบอกงั้นนะเดี๋ยวพาไปดูสเปคหน่อยของเดิมมาสเปคอะไรหนูว่าไปใส่ยางอะไรหรอกพอละนี่ดูล้อเดิมกันหน่อย ล้อเดิมนะฮะนี่ BYD มาในขอบ20เป็นไงบ้าง นี่ BYD นะครับตัวนี้เป็นตัวperformance จะมาเป็นขอบ20นะสเปคเดี๋ยวพาดูสเปคหน่อยสเปคเขาจะเป็น20x8 นะครับนี่20x8 นะครับ offset เดิม เท่าไหร่พาดูหน่อยมันมืด บวก40นี่บวก40นะครับ offset บวก40เห็นไหมครับตากล้องเห็นนะ ของเราใส่เนี่ยจะเป็นสเปค9นิ้วนะครับ offset บวก38นะครับถ้า เอามาคำนวณแล้วต้องบอกว่าคำนวณแล้วล้อจะเต็มซุ้มมากกว่าเดิมแล้วล้อไม่ยื่นนะครับเพราะว่าอันนี้8นิ้วอันนั้น9นิ้วอันนั้นกว้างนิ้วนึงต่อ offset ตัวนี้40หุบในอันนั้น38ดันไปข้างนอกก็พอดีอ่ะผมบอกเลยพอดีซุ้มแน่นอนนะฮะหล่อๆ กับล้อหนักๆถอดออกเถอะครับมันหนักจริงๆตัวนี้โอ้โหหลังแอ้ 16.79 78หรือ79นะเมื่อกี้ 16.7 อ่ะเอาละกัน 16.78 มั้ง กับล้อเดิมๆโอ้โหบอกเลย ชอบอ่ะเวลาไปชั่งกิโลได้เยอะดี16โลโห4วง60กว่าโลได้ราคา <laughs> ขายเป็นโล ล้อ Flow Forming มาตรฐาน งานคุณภาพนะครับล้อ Flow Forming แท้นะครับตอนนี้มี Flow Forming ปลอมด้วยนะระวังให้ดีเบาแต่ไม่แข็งแต่ของเราทั้งแข็งทั้งเบาการันตีได้แถมก้านทะลุอีกต่างหากครบจบในฟังก์ชัน VAGEWHEEL ติดตามชม VA 052 New Collection จาก VAGEWHEEL ที่ฟ้าเจริญยางยนต์จ้ะสักครู่เดียวหล่อแน่นอน เราก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับล้อ ใช้ยางเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็มาทดสอบแล้วก็ ออกมาเก็บภาพสวยๆให้ลูกค้านะครับ ภายในนะครับรีวิวหน่อยนึงนะฮะกับรถรุ่นนี้ BYD Sealion โอ้โห หล่อเหลือเกินภายในก็ ดูหรูหรานะครับ วัสดุก็ ค่อนข้างแบบดีอะ ออร่าออกนะนี่เกียร์ครับเวลาเกียร์ใส่เกียร์ตรงนี้นะครับ มี เกียร์มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีปรับโหมดของรถนี่อันนี้เป็น Start Stop ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นควบคุมวิทยุแน่เลยตัวนี้ นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับนี่แสดงผลนะครับ เซ็นเซอร์ลมยางนะครับที่เราติดตั้งไปนะฮะตอนนี้ ก็แสดงครบทุกล้อนะครับนี่ประมวลผลเรียบร้อยไม่มีไฟโชว์ใดทั้งสิ้นนะครับนี่ ระบบ ควบคุมแผงคอนโซลก็ ดูหรูหราจอนะครับใหญ่โตมโหฬารเต็มตาสำหรับคนสายตาไม่ดีอย่างผมมองชัดแจ๋วนะฮะ รถ BYD sealion7 นี่ Performance เดี๋ยวลองหน่อยฮะว่าแรงดีไหม โอ้ยเป็นไง อันนี้ก็มีสลูปนะมีสลูปเปิดยังไงไม่รู้นะ ไม่อยากเปิดตอนนี้เดี๋ยวรถลูกค้าอุบัติเหตุแล้วก็ ขับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่นะโอ้โหเรารู้สึกได้ด้วย แรงนะแรง ได้ล้อเวกไปชุดเดียวโหแรงขนาดนี้ โคตรเท่ แต่ขับดีอ่ะนั่งสบายอ่ะนั่งสบาย ออกแบบสวยงามนะครับภายในนี่มีที่ วางมือถือ มี charger นะครับนี่เป็น wireless charge นะครับตรงนี้ กับมือถือรุ่นของเรานะฮะตัวนี้ ลงตัวมากนะครับ มือถือเรา Motorola นะครับนี่
แปลกๆนะพี่
ระบบไร้ปุ่มสัมผัสเห็นไหม เวลาพูดก็โทรโหลโหล 1 2 3แม่ชัดเจนเห็นป่ะ ช่วงล่างก็ ถ้ามีโอกาสผมว่าเปลี่ยนโช้คอีกสักชุดหนึ่งนะครับ จบแน่นอนเพราะว่าดูยังมีเสียง ของ รอยต่อถนนนะครับเนี่ยนี่คือโช้คเดิมๆเห็นไหมเห็นความแตกต่างนะครับเวลาเราเปลี่ยนโช้คเนี่ย พวกนี้จะเก็บรอยต่อถนนยังไม่ดีเท่าโช้คแต่งนะครับแต่เร็วๆนี้กำลังจะมีโช้คแบรนด์อีสานนะครับ Profender กำลังทำโช้ค SEALION7 ออกมานะครับ จองกันได้ที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะฮะ บอกเลยว่าจบแจ่มแน่นอน ล้ออย่างเดียวเฟี้ยวยันเงากับล้อ flow forming ที่มีน้ำหนักเบากับล้อ standard แน่นอนนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้สวยกัน
FKY FKY Wheel Shop. VA Series VA-052 FJY Wheel Shop. FJY Wheel Shop. FJY Wheel Shop.
ส่งงานกันนะครับผมกับ Byd sealion7 ตัวใหม่ล่าสุดฮะ บอกเลยว่าหล่อมากๆล้อชุดเดียวยังหล่อขนาดนี้อุปกรณ์เพิ่มเติมมีมาเมื่อไหร่หล่อเด็ดกว่านี้แน่นอนฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับล้อนะครับเป็นล้อ VAGEWHEEL VA-052 ตัวใหม่ VA กับ VF ต่างยังไงมันคนล้อคนละซีรีส์กันนะครับซีรีส์ VA นี่คือ ล้อจะมีมิติการเจาะทะลุในด้าน แกนของด้านข้างล้อแบบนี้นะฮะนี่ฮะซึ่งเป็นล้อ Flow Forming แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวครับที่มีการเจาะทะลุข้างก้านได้แบบนี้นะฮะขั้นตอนกรรมวิธีนะครับต้องลงทุนด้วยเครื่องมือทันสมัยนะครับเพราะว่าพวกนี้ยังต้องใช้การ milling ในการเจาะนั่นเองนะครับก็ต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับระดับ high-end นะครับพวกนี้เป็นโรงงานนะครับที่มีมาตรฐานส่งออกนะครับถึงจะมีเครื่องมือประมาณนี้ได้นะครับล้อนะครับเป็นสเปคนะครับขอบ 20 กว้าง 9 นิ้วออฟเซ็ตบวก 38 นะครับบอกเลยว่าพอดีซุ้มมากๆเลยต้องดูทั้งด้านหน้าด้านหลังกันแล้วนะครับว่า ล้อใส่แล้วพอดีซุ้มกับยางเบอร์เดิมของเขาเอง 245 45 20 นะครับล้อเป็นสี gloss black หรือสีดำเงาเนี่ยพอ รับแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาดูความเงาของล้อฮะสะท้อนเลยฮะผมยังต้องหยีตาดูเพราะว่ามันเงาจริงๆครับโอ้โหถ้าเกิดว่ามองตรงๆเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ตาแตกได้นะครับ <laughs> โอ้โหยังไงพูด แบบนี้ไม่เกินจริงแน่นอนกับล้อที่ใส่แล้วเท่ที่สุดในชั่วโมงนี้ก็ต้องล้อแบรนด์ VAGEWHEEL นะฮะโลโก้ออกแบบมาใหม่นะครับ จะบอกออกแบบไม่ใช่ฮะโลโก้เนี่ยเป็นแบบเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มมิติของความชัดเจนของแบรนด์มากขึ้นโดยการ เลเซอร์เป็นสีขาวแบบนี้ฮะก็จะเป็นสีขาวตัดดำฮะเห็นในระยะไกลว่าเป็นล้อแท้แน่นอนที่ใส่นะครับ ตะกั่วที่เราใช้เป็นตะกั่วสีดำนะครับคุมโทนเนี่ยผมยังหาตะกั่วไม่เจอเลยครับที่ลูกน้องถ่วงน้องๆถ่วงมาให้นะครับก็ บอกเลยว่าล้อดีๆถ่วงน้อยมากนะครับนี่เจอตะกั่วอยู่ตรงนี้นะครับใช้อยู่ประมาณสัก35กรัมนะน่าจะประมาณในสัมผัสดูนะฮะเป็นน็อตเป็นตะกั่วสีดำส่วนน็อตล้อที่ใช้นะครับน็อตล้อเป็นน็อตล้อ FJY Racing ซึ่งเป็นวัสดุสเตนเลส 100% เอามาทำเป็นสีชาช็อกโกแลตแบบนี้ก็เข้าคุมโทนกับล้อนั่นเองนะฮะส่วนปลอกกันสั่นไซส์นี้จะเป็นไซส์73นะครับดุมรถจะเป็น64นะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ PCD ของล้อนะฮะเป็น5รู120นะครับเป็น5รู120นั่นเองนะบอกเลยว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือกำลังจะมีแผนที่จะ ซื้อรถรุ่นนี้จะเป็นข้อมูลกันนะครับว่าสเปคล้อใส่อะไรแล้วสวยสเปคของดุมล้อขนาดเท่าไหร่ถึงจะใส่แล้วพอดีจะได้ไม่ผิดพลาดกันเวลาเลือกซื้ออ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ รถเป็นสีดำเงาแบบนี้นะฮะมาดู ว่า ความพอดีของซุ้มล้ออ่ะแต่กล้องต้องยิงทางนี้ละเดี๋ยวจะมาด้านนี้ เพราะว่าจะย้อนแสงนะฮะ มาดูความเสมอของซุ้มล้อนะฮะ ว่าเสมอขนาดไหนพอดีเป๊ะจริงๆนะฮะ ยางพอดีซุ้มเลยนะครับเห็นไหม แล้วก็เซ็นเซอร์ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเซ็นเซอร์อยู่ในยางยังใส่เหมือนเดิมใช้ของเดิม standard จากรถใส่ให้เรียบร้อยแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นจุ๊บที่สำหรับใส่เซ็นเซอร์ได้นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อย4ตัวนะครับทำการ balance ล้อถ่วงล้ออะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็เอามา test ระบบว่าใช้งานได้ปกติไหมแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆส่งงานให้ลูกค้าทุกคนนะครับพร้อมคลิปหล่อๆจากเราฟ้าเจริญยางยนต์นะก็วันนี้ก็ลากันเลยจากสนามฟุตบอลสวยๆที่บางกะดีสเตเดียมนะฮะก็ขอบคุณสำหรับสถานที่ที่เราได้ถ่ายรูปกันนะครับสวยๆส่งงานลูกค้านะครับแล้วก็ก่อนจากไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องของเราด้วยฟ้าเจริญยางยนต์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางการติดตั้ง รถสไตล์การตกแต่งรถยังไงแบบไหนถูกวิธีแบบไหน จะทำให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ผมก็จะนำเสนอไปในแนวทางของ เข้าใจง่ายนะสไตล์ของเราครับฟ้าเจริญยางยนต์อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับไม่มีสาขาใดๆทั้งสิ้นมีที่เดียวนะครับริมถนนติวานนท์นะครับ พิมพ์ชื่อฟ้าเจริญยางยนต์รับรองมาถูกแน่นอนแต่ถ้าพิมพ์ร้านยางฟ้าเนี่ยขึ้นเยอะนะจ๊ะอย่าพิมพ์แบบนั้นต้องพิมพ์ว่าฟ้าเจริญยางยนต์และเจอกันที่เรา ที่เดิมที่เดียว จบที่เราเบาที่สุดวันนี้ลาไปก่อนกับคันงามแบบนี้ SEALION7 Performance หล่อที่สุดป้ายยาตัวเองเหลือเกิน ถ้ามีใจก็ตามมาเฮ้ลูกค้าบอกอย่างนั้นแต่ตอนนี้ใจมีแต่ตังค์ไม่มี <laughs> ไปก่อนแล้วครับอ่ะแล้วพบกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
FJY Wheel Shop. VA Series VA-052 FJY Wheel Shop.